สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มีเมนูอ่าพิเศษมาฝากนะคะ ปลาร้าสับผัดใส่หมูจ้ะอันนี้ปลาร้าสับไว้ตั้งเมื่อคืนนี้แล้วนะคะ ปลาร้าปลากระดีจ้าสับไปแล้วนะคะ โอเคเราจะมามาเตรียมเครื่องนะคะสำหรับเอาไปตำก่อนนะคะ พริกแห้ง ข่าตะไคร้หั่นไว้แล้วนะคะอันนี้ ใบมะกรูดหอมแดงกระเทียมนะคะเดี๋ยวเราจะมาหั่นนะคะ ส่วนนี้เราจะมาหั่นจ้ะ โอเคมาซอยก่อนซอยใบมะกรูดก่อนนะคะ ซอยใบมะกรูดก่อน อาจจะเอาไปผัดใส่หมูจ้ะ วันนี้นึ่งข้าวเหนียวนะวันนี้ มีข้าวเหนียวจะกินกับข้าวเหนียวจ้ากินข้าวเหนียวกับผัก มีมะเขือมี ผักกาดมี ผักตามที่มีนะคะ หอมแดง ซอยหอมแดงก่อน เดี๋ยวเรามาตำเครื่อง ตำเครื่องใส่ปลาร้าก่อน ปลาร้านี้สับเองซื้อมา ปลาร้าปลากระดีซื้อมากระปุกหนึ่ง กระเทียมก็หั่นเล็ก เล็กๆซะหน่อยหนึ่งจะได้ตำง่ายๆนะคะ กระเทียมโทน เดี๋ยวเราจะตำส่วนนั้นก่อน โอเคเรามาเริ่มตำกันเลยจ้า เครื่องเยอะเลยนะคะใส่เครื่องเยอะเลยนะคะ โอเคเดี๋ยวเริ่มตำกันเลยจ้ะ ผัดปลาร้าผัดใส่หมูสับ ปลาร้าผัดใส่หมูสับ มีจ่าหมูสับนะคะซื้อมาเดี๋ยวจะมาผัด โอเคเดี๋ยวเรามา ตำเครื่องกันก่อนนะคะ เราจะตำพริก พริกข่าตะไคร้เราจะตำใส่รวมกันนะคะ ตำส่วนนี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวขอตำแป๊บนึง จากนั้นเราใส่หอมกับกระเทียมลงไป ตำก่อนนะคะ จากนั้นเรามาใส่ปลาร้าจ้ะ ใส่ปลาร้าตำลงไปนะคะ ใส่ปลาร้าที่สับแล้วนะคะ ปลาร้าที่สับแล้ว ใส่ลงไปปลากระดี ใส่ลงไป ตำให้เข้ากันนะคะ อืม หอมมากเลย หอมปลากระดี โอเค ตำเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาผัดกันเลยนะคะ มาจ้าเรามาทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันพืช พอประมาณนะคะ ใส่พอประมาณ เพราะว่าหมูเนี่ยก็จะมีน้ำมันนะคะ หมูก็จะมีน้ำมันก็จะใส่แบบพอดีนั่นแหละ ใส่แบบพอดีนั่นแหละ โอเคประมาณนี้ รอให้ร้อนก่อนนะคะ มาจะใส่ปลาร้าลงไปผัดนะคะ ผัดปลาร้าให้หอมเลยจ้า ผัดปลาร้าให้หอมๆเลยนะคะ ผัดให้หอมเลยจ้า โอเค ผัดหอมดีแล้วใส่หมูสับลงไปนะคะ ใส่หมูสับลงไป ผัดเลยได้เยอะอยู่ ผัดเลยนะคะ จากนั้นใส่น้ำตาลปี๊บลงไปหน่อยจ้ะ น้ำตาลปี๊บหน่อยหนึ่งนะคะ น้ำตาลปี๊บ ใส่ไม่เยอะหรอก น้ำตาลปี๊บใส่นิดเดียว ใส่นิดเดียวนะคะ อ่ะประมาณนี้พอ โอเค ประมาณนี้พอนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป น้ำมะขามเปียกนะคะ เดี๋ยวไม่พอเราค่อยมาเติม ใส่ชูรส ชูรสนิดนึง เอาโอเค เดี๋ยวค่อยมาชิมดูว่ามันพอหรือเปล่า มันพอเค็มหรือเปล่า ปลาร้าก็เค็มนะคะ ใส่ใบมะกรูดซอย ใบมะกรูดซอย ไม่พอเผ็ดเดี๋ยวมาเติมเอาทีหลังนะคะ มาเติมเอา อ่า เติมพริกป่นลงไปไม่เผ็ดก็ จากนั้นใส่น้ำไปนิดนึง อ่า ใส่น้ำไปนิดนึง เคี่ยวนะคะ เราต้องเคี่ยวก่อนนะคะ ใส่น้ำไปนิดเดียว จากนั้นก็เคี่ยวซะก่อน เคี่ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาชิมว่ามันพอหรือเปล่า พอเค็มหรือเปล่า พอเปรี้ยวหรือเปล่า ไม่พอก็มาเติมทีหลังนะคะ โอเค เคี่ยวไปก่อนจ้ะ เติมน้ำปลาไปหน่อยนะคะ ไม่พอเค็ม อ่า ขาดเปรี้ยวนิดนึง ขาดเปรี้ยวนิดนึง แล้วก็ขาดเผ็ด ขาดเปรี้ยวนิดนึง ใส่เปรี้ยว ใส่น้ำมะขามเปียกอีกนิดนึง ประมาณนี้ เพิ่ม อ่า พริกป่นลงไป เพราะว่าขาดเผ็ดนะคะ ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ประมาณนี้ จากนั้นก็เคี่ยวจนกว่าจะได้ที่นะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจ้า เคี่ยวจนกว่าจะได้ที่นะคะ หอมปลาร้ามากเลย เคี่ยวไปก่อน มาจ้า มาจ้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า วันนี้นำเสนอเมนูแซ่บๆเลยจ้า ปลาร้าสับผัดใส่หมู ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ